เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ไพ่จะออกมาตรงกับพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ไหมนะคะ แฮงแมน พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 5ถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ ขึ้นมา2ใบพอรู้เลยนะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นใคร ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คิงถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมา น่าจะเป็นคนที่คุณกับเขามีการนิ่งเงียบจากกันไปในช่วงนี้นะคะ แฮงแมนเป็นการหยุดพัก เป็นการพักใจ เป็นการโฮไว้ก่อนนะคะ ส่วน5ถ้วยนะคะ การจมอยู่กับอดีต บางคู่อาจจะไม่ได้เลิกกันนะคะ แค่ความสัมพันธ์ไม่มีการพัฒนาเหมือนกับโดนดองไว้นะคะ ส่วนบางคู่อาจจะมีการเลิกกันหยุดพูดหยุดคุยกันไปนะคะ เพราะว่า5ถ้วยเป็นการจมอยู่กับอดีต ยังคงนึกถึงถ้วยที่ล้มไปนะคะ นึกถึงความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่มันไม่เป็นดังที่หวังนะคะ ความเจ็บปวดเสียใจก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนควีนถือไม้คนที่มีความจริงใจมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดีนะคะ จริงๆแล้วเขาก็น่าจะยังรักคุณอยู่แต่ว่าไม่บอกนะคะ ไม่บอกถึงความรู้สึกที่มีทั้งหมดนะคะ อาจจะพูดไม่หมดหรือว่าเก็บงำความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ ส่วนคิงถือถ้วยนะคะ ก็ยังเป็นคนที่รักคุณอยู่ มีความหวังดี มีความปรารถนาดีให้กับคุณอยู่เสมอนะคะ เรามาดูกันต่อ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาอีกนะคะ7ถ้วยนะคะ ความฟุ้งซ่าน ความคิดมากนะคะ คิดถึงแต่เรื่องราวของคุณนะคะ เรื่องราวของคุณวนเวียนอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขา หยุดคิดถึงไม่ได้เลยนะคะ แม้ว่าจะมีการปิดกั้นกัน หยุดพูดหยุดคุยกัน บางคู่อาจจะมีการบล็อกช่องทางการติดต่อสื่อสารจากกัน บางคู่ถ้าไม่บล็อกก็คือหยุดพูดหยุดคุยต่างคนต่างอยู่กันไปเลยนะคะ ไม่รับรู้เรื่องราวของกันและกันเนาะ6ไม้นะคะ พลังงานของ การค่อยๆฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคจนประสบความสำเร็จหรือว่าเวลาผ่านไปนะคะ เริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่าจะต้องทำยังไงหรือเปล่านะคะ สิ่งที่ต้องการในใจไหม คิงถือดาบ คนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองกล้าตัดสินใจหรือตอนนี้ตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง ตัดสินใจที่จะลงมือทำอะไรบางอย่าง หรือว่าแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ขอไพ่บอกที สิ่งที่เขาฝากมาบอกกับคุณคืออะไร 7ไม้นะคะ พลังงานของการต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค หรือว่าอาจจะเป็นการต่อสู้กับความคิดของตัวเขาเองนะคะ เด็กถือเหรียญยังคงมีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ ยังไม่เป็นอื่น ยังไม่ได้มองหาคนอื่นนะคะ เจ็บปวดเสียใจเหมือนกันในสิ่งที่ทำลงไป ท้อแท้สิ้นหวังเสียใจ เสียใจจริงๆนะคะ 10 ดาบในสิ่งที่ทำลงไป 3 ถ้วยนะคะ คุณยังเป็นความทรงจำดีๆ เป็นมิตรภาพที่ดี เป็นคนสำคัญ เป็นคนพิเศษในใจเขานะคะ อยากกลับมาพูดจาปรับความเข้าใจมาพบหน้ากันอีกนะคะ หากว่ากลับมาเป็นคนรักกันไม่ได้ กลับมาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต อยากกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณแม้ว่าจะในสถานะใดก็ตามนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานจากไพ่ Love Note นะคะ ขอพลังงานจากไพ่ Love Note กันดีกว่าว่าข้อความในใจเขาที่อยากบอกกับคุณคืออะไร Make Wave นะคะ ชีวิตมีขึ้นมีลงบางทีก็เป็นคลื่นลมในชีวิตนะคะ ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้กันและกัน ฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะ มองว่าเป็นสีสันในชีวิตที่เข้ามานะคะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มันอาจจะไม่เพอร์เฟกต์เนาะ แต่ว่ามันก็จะเติมเต็มชีวิตของคุณกับเขา ให้ได้เรียนรู้กันและกัน แล้วก็รู้จักกันและกันมากขึ้นนะคะ Offer your love นะคะ มอบความรักของคุณให้กับเขา หรืออาจจะเป็นอย่ากลัวที่จะรักอีกครั้งนะคะ อย่ากลัวที่จะมอบความรักของคุณให้กับเขา Ask for help นะคะ บางทีเราก็ปรึกษาหรือว่าขอคำแนะนำจากใครบ้างก็ได้นะคะ การคิดเองหรือตัดสินใจเองบางทีอาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด เรามองผิดมุมไปไหมนะคะ Reconsider your commitment นะคะ ตัดสินใจอีกทีก็ได้นะคะ คิดใหม่อีกครั้ง อย่าเพิ่ง say no นะคะ ถามใจตัวเองของคุณก่อนเนาะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ พลังงานของเขาน่าจะเป็นคนเก่า คนที่หยุดพูดหยุดคุยกันไปนะคะ เขาน่าจะฝากมาบอกกับคุณว่าเขาเสียใจในสิ่งที่ทำลงไปในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนนี้เขารู้สึกเสียใจจริงๆนะคะ ที่ทำลงไปแบบนั้น ตอนนี้เขานึกได้แล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ หลายเรื่องหลายราว หลายเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณ ความทรงจำที่มีเกี่ยวกับคุณนะคะ ทำให้เขานึกถึงคุณ คิดถึงคุณซ้ำไปซ้ำมา ไม่สามารถวางเรื่องราวของคุณออกจากความคิดความรู้สึกออกจากหัวเขาได้เลย ยิ่งไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ ยิ่งมีความคิดถึง ยิ่งอยากกลับมานะคะ อยากแก้ไขปัญหา อยากแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะคะ พลังงานของ7ไม้นะคะ การต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค หัวใจยังเป็นดวงเดิมที่ยังอยากมอบให้กับคุณนะคะ ความบอบช้ำอาจจะมีทั้งคุณแล้วก็เขา แต่ว่าความทรงจำที่มีนะคะ ยังมีแต่สิ่งดีๆที่นึกถึงกันเวลาที่นึกถึงกันนะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆเนาะ อยากให้คุณมองว่ามันเป็นบทเรียนบททดสอบที่เข้ามาในชีวิตเป็นคลื่นลมนะคะ เป็นเหมือนคลื่นชีวิตที่เข้ามาให้คุณทั้งสองคนได้เรียนรู้ได้รู้จักกันนะคะ ความแตกต่างของแต่ละคนเนาะ บางคนคนหนึ่งเป็นปลาคนหนึ่งเป็นนกนะคะ อาจจะมีความชอบมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ แต่หากว่าคุณทั้งสองคนมีใจที่ดวงเดียวกันนะคะ มอบความรักให้แก่กันนะคะ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ลองคิดอีกทีนะคะ สิ่งที่ตัดสินใจลงไปแล้ว ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้คุณเซโนให้กับเขาปิดกั้นช่องทางการที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาพูดคุยกัน ลองตัดสินใจอีกครั้งนะคะ หรือว่าลองถามใครบางคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณก็ได้ ถามหัวใจของคุณก็ได้นะคะ ว่าคุณยังรักเขาไหม หากว่าคุณยังรักเขาอยู่นะคะ เปิดโอกาสให้เขาได้มาปรับปรุงตัวมาแก้ไขแล้วก็กลับมาพูดคุยกับคุณได้ไหมนะคะ ข้อความจากเขาน่าจะอยากขอโอกาสจากคุณอยากมาแก้ไขปรับปรุงตัวนะคะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่ หากว่ากลับมาเป็นคนรักกันไม่ได้ กลับมาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ ขอแค่ให้เขาอยู่ในชีวิตคุณได้พูดคุยได้มองดูคุณบ้างนะคะ นี่ก็คือข้อความจากใจเขาที่มีถึงคุณในตอนนี้นะคะ